สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ Sawnok สิพาไปเที่ยวเด้อ อยากสิฮู้ว่าจะไปเที่ยวไส ตามไปเบิ่งนำ Sawnok เด้อ Sawnok ก็เป็นมือใหม่หัดทำ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ Sawnok นำแหน่เด้อ ไป เฮาไปเที่ยวนำกันเลย <laughs> ละแฮด ละแฮด มาเสนี <laughs> อุ้ย สวยมากๆ เลย อุ้ย ข้าวบาเล่ อุ้ย งาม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  คัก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  อุ้ย เบิ่งนี่เนาะ อุ้ย บ้านเฮาได้ใหญ่ๆ
มัน คันได้ทุ่งนาสิเนาะ อุ้ย งามคักแล้ว
คือบ่มีทานตะวันวะปีนี้เนาะ
ยังบ่ทันเกิดนั่นเด้ กำลังเกิดอยู่ฝั่งพี้ อยู่ซ้ายมือ
เออ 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 คักคัก
อันนั้นกองภูเขาขิงว่ะ
เออ เออ คักงามอีหลีว่ะ
อันนี้เฮาออกมาบ้านนอกเนาะเว้ย
เออ
ออก เฮาก็อยู่ในเมืองอยู่ แต่ว่า ป๊าด ดอกออกัสพี่นก
ป๊าด ตัวดกแท้ปีนี้
กากสัก
ป๊าด ตัวจนบานเนาะ
บ่ทันดอก
เออ มันบานแล้วค่ะ มัน โอ้ มันออกตอนไหนวะ มันหนาวหลาย เฮาเลยบ่ฮู้
ดอกปีปอดก็ยังแดงเต็มทางอยู่
มาดอกคือดอกบัวบกเนาะ
โอ้ ปีนี้ถนนเส้นนี้งามเด้
เออ
เห็นบ่
แม่นแม่นแม่นค่ะ ค่ะ
แต่สมัยเฮามาอยู่เป็นลูกรังเนาะ <laughs> แม่น งาม
โอ้ ไปหาเห็ดเด้ นี่ปลาทางไปหาเห็ดเด้อ
ก็ยังว่าสิไปงานเลี้ยงก็สิแวะเก็บเห็ดซะก่อนบ่ได้
ใส่ชุดงามๆ สิไปเก็บเห็ด โอ้ย เปื้อนเบิดตัวชุด
อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าสิพาไปเบิ่งป่าเห็ด
ถนนที่เป็นสิเปียกๆ ฝนตกบ่
ก็ยังว่าฝนตก
เออ
โอ้ ถนนเส้นนี้งามแฮงนะมึง มันป่าไม้เนาะ
เนาะ ธรรมชาติ
อุดมสมบูรณ์ใช่ไหม
ธรรมชาติมาก
เออ ดอกออกัสมันออกพุ้นน่ะ ขาวจูนพูนพี่น้องเอ้ย
สวนองุ่นแน่ ฟังนี่แน่ โอ้ เห็นบ่
มันสิลายตาไหม
เออ
ใช่ แต่ก็สิเห็นไส้
มันบ่มีการสั่นอยู่
เออ
โอเคแล้วบ่ เอาตรงกลางบ่ ตอนนี้เฮาก็มาถึงแล้ว มาถึงที่ อู้ เบิ่งรถ เบิ่งรถ รถโบราณ รถโบราณ โบราณ รถโบราณนี่ รถโบราณฮังการี เบิ่งดอกไม้ มาเบิ่งดอกไม้ สวย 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 ตอนนี้เฮามาอยู่ถึงนี่ นี่ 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 เป็น โอ้
เปิดร้านเขาอันอยู่หน้าบ้านนี่เนาะ บรรยากาศดีดี
แม่น แม่น
หน้าวัดพอดี
รู้จัก
Hey, wait, careful.
ฮันนีมูน <laughs> บอสฮันนีมูน <laughs> โชคดี
ไม่ เขาบอกว่าหมดโควิดฮังการี
เอ หมดโควิดฮังการี มาฉลอง
ชิลหน่อย
มาฉลอง
เปิดวันแรกเนาะ
วันแรกเหรอวันนี้ โอ้ คัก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  นี่เจ้าของบ้านรูปหล่อ เจ้าของบ้านรูปหล่อ เจ้าของบ้านรูปหล่อนี่นะ เนี่ย เจ้าของบ้านเนี่ย
เจ้าของซุ้ม
เจ้าของซุ้มเลยนี่
เจ้าของร้าน
เจ้าของร้านรูปหล่อ
Gyökék voltak itt?
พาเบิ่งหมากเชอรี่ พี่น้อง เห็นบ่ หมากเชอรี่ ปลูกตามทาง มีแต่หมากเชอรี่ จักหมากเชอรี่ จักหมากหยังดอก มันคือกันกับหมากเชอรี่นี่นะ เห็นบ่น่ะ ดกนี่ ตรงนี้นะ เขาตัดยอดมันตามถนนหนทาง เบิ่ง มีแต่หมากเชอรี่ดกดกนะ ต้นมันนั่นนะ อู้ นี่ แต่ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อ จักแม่นบ่แม่น ผู้ใดฮู้จักก็บอกมาแน่นะ อู้ อ่อนซ้อนบ่ อ่อนซ้อนบ่ บ้านเฮาคือบ่มีแบบนี้เนาะ นะ อู้ย นะ ต้นตามทาง ฝั่งโน้นทางถนนบ้านเพิ่น อันนี้คือทางย่าง เขาจะมีทางให้คนเดินต่างหาก เขาสิไว้คนเดินตามถนนหนทาง ฝั่งนั้นก็เป็นโบสถ์ จักโมง 6 โมงคือจักโมงวะ โอ้ 4 โมง ระฆังเม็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 ง โอ้ ดอกไม้งามๆ เบิ่ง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  ป๊าดโต งามๆ คัก ดอกหญ้าบ้านเฮาเพิ่นก็เอามาปลูก ว่านะ สวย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  เฮ้ย เดี๋ยว งาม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  สวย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  คัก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  พามาชมดอกไม้ โอ้ ดูดอกอีหยังนี่ งามอีหลี งามอีหลี เออ เออ สวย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  ดูบริเวณ บ้านนาทรายบอส บริเวณบ้านเพิ่น เพิ่นมีโรงไวน์ เพิ่นเปิดซุ้มขายไวน์ โอ้ ทางไวน์ มันมีผู้ชายฮังการีมานั่งกินสามสี่คน